มีรายการหนึ่งเกิดขึ้นนะครับเป็นรายการ MMA World Grand Prix ซึ่งเป็นรุ่นน้ำหนักของเธอพอดีเป๊ะนะครับแน่นอนเธอเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ด้วยและเธอก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกหนึ่งหน้านั่นคือการเป็นแชมป์ MMA World Grand Prix เท่ากับว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่สแตมทำไม่ได้ตอนนี้ครับสแตมคือนักสู้หญิงที่มีพื้นฐานมาจากมวยไทย ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกครับ
มวยไทยสแตนด์สังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทย โดยเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
สวัสดีครับนี่คือมวยไทยสแตนนะครับอยู่กับผมครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของนักสู้หญิงท่านหนึ่งครับโอ้โหถือว่าเป็นนักสู้หญิงที่สร้างประวัติศาสตร์ ในสังเวียนของ ONE Championship ซึ่งเป็นสังเวียนการต่อสู้ระดับโลกนะครับการสร้างประวัติศาสตร์ของเธอเนี่ยก็คือการเป็นแชมป์ทั้ง3ประเภทกีฬา ไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งแล้วก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยรวมไปถึงล่าสุดเนี่ยเป็นแชมป์ MMA World Grand Prix หรือว่ากีฬา Mixed Martial Art การต่อสู้แบบผสมผสานนะครับเธอคนนี้ก็คือสแตมแฟร์เทคครับหรือว่านันทวันพานทอง 24 ปีจากจังหวัดระยองครับก่อนที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นในสังเวียนระดับโลกการต่อสู้แบบนี้นะครับโอ้โหเรื่องราวชีวิตของเธอเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะและจุดเริ่มต้นผมมองว่าน่าสนใจครับสแตมแฟร์เทคเนี่ยเริ่มต้นนะครับคือจะบอกว่า บ้านเธอเนี่ยเกิดในครอบครัวของนักสู้ก็ว่าได้นะครับทั้งคุณพ่อคุณอาทั้งลูกพี่ลูกน้องเป็นนักมวยไทยหมดเลยแต่เชื่อหรือไม่ว่าการเริ่มต้นของเธอไม่ได้มาจากการที่ว่า เห็นคุณพ่อแล้วชอบมวยตามคุณพ่อแล้วอยากฝึกมวยตามคุณพ่อแต่กลับกลายเป็นว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ครับที่โรงเรียนของเธอตอนที่เธออยู่โรงเรียนตอนนั้นเนี่ยตอนอนุบาลเนี่ยตัวเล็กกว่าชาวบ้านเขา พอตัวเล็กกว่าชาวบ้านเขาก็เพื่อนๆชอบแกล้งบ้างแกล้งด้วยการพูดด้วยวาจาบ้างบางทีก็โอ้โหมีถึงขนาดที่ว่าเนื้อตัวช้ำกลับบ้าน เธอก็เกิดคิดขึ้นมานี่คือเด็กในวัย5 ขวบนะครับว่า ไม่อยากโดนเพื่อนแกล้งละจะทำยังไงดีสุดท้ายครุ่นคิดไปครุ่นคิดมาไปเจอคำตอบที่อยู่ใกล้ตัว นั่นก็คือการฝึกซ้อมมวยเพื่อจะป้องกันตัวเอง โดยที่คนที่ถ่ายทอดวิชาไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคุณพ่อคุณพ่อของเธอก็คือวิสันเล็กลูกบางปะสร้อยนะครับเป็นอดีตนักมวยเก่าเมื่อก่อนนี่ปะทะกับมวยดังๆนี่เพียบเลยนะครับคุณพ่อก็เห็นลูกแบบนี้โอ้โหพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาอยู่แล้วเพราะว่าชื่นชอบ ด้วยการเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับก็หลังจากนั้นสแตมก็เริ่มที่จะเรียนรู้นะครับเรื่องราววิชาของมวยไทยการต่อสู้เรียนรู้จากคุณพ่อจากคุณอาบ้าง ถ่ายทอดกันไปถ่ายทอดกันมาเริ่มชกไฟแรกอย่างจริงจังเนี่ยโอ้โห กลับกลายเป็นว่าได้ใจครับชนะน็อกเลยครับเหมือนกับว่าคือถ้าคนแถวบ้านพูดก็คงจะบอกว่ามันอยู่ในสายเลือดนะครับทำให้หลังจากนั้นมีกำลังใจที่จะเดินทางในสายเส้นทางของนักสู้ต่อก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชกอยู่แถบบ้านเธอเลยครับภาคตะวันออกนะครับประมาณ80ไฟต์ได้แต่ว่าในการชกใน80ไฟต์นั้นเนี่ยก็มีอยู่2ไฟต์ที่เธอสามารถคว้าแชมป์ในภาคตะวันออกได้นะครับดูเหมือนเส้นทางเนี่ยโอ้โหมันราบรื่นมากแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดวันหนึ่งเธอก็ต้องเลิกชกไป น่าเสียดายนะครับการเลิกชกของเธอไปเนี่ยเพราะว่ามันสู้จนแบบไม่มีตัวสู้แล้วนะครับในภาคตะวันออกหรือว่าในเมืองไทย ทำให้เธอเองก็ต้องเลิกชกมวยไปประมาณ8ปีนะครับหยุดไปเลย ผมว่ากุญแจสำคัญเนี่ยมาจากส่วนนี้ด้วยเพราะว่าต้องยอมรับว่าการแข่งขันมวยที่เป็นมวยของผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ยรายการแมตช์การแข่งขันค่อนข้างจะน้อยนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ หลังจากเลิกไปแล้วเนี่ยช่วงเวลา8ปีที่เลิกไปเธอก็ คงคิดว่า เส้นทางสายนักสู้เนี่ย คงไปต่อไม่ได้แล้วก็อยากจะไปเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์นะครับ ก็ไปเส้นทางนั้นเลยนะครับแต่วันหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้โอกาสของเธอกลับเลี้ยวกลับมาในทางเดินของเส้นทางสายนักสู้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยแฟร์เทคกำลังเปิดรับนักสู้นะครับแต่ว่าเปิดรับนักสู้เนี่ยไม่ได้เปิดรับนักสู้ในกติกามวยไทยนะครับเขาเปิดรับนักสู้ในกติกา MMA หรือว่า Mixed Martial Arts ซึ่งเธอไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย แต่ผมเชื่อว่าเธอคงคิดว่านี่เป็นโอกาสเดียวและโอกาสสุดท้ายกับการที่จะได้ขึ้นสังเวียนอีกครั้งหนึ่งที่เธอชื่นชอบนะครับ หลังจากนั้นพอเธอเริ่มเข้าไปนะครับสมัครเป็นนักกีฬาต่อสู้ในแคมป์ของแฟร์เทคเนื่องจากว่าเธอเนี่ยรู้จักมักจีกับเทรนเนอร์ที่ค่ายด้วยก็เลยได้เข้าไปได้สมัครกันเรียบร้อยแล้วโอกาสมันก็พอดีอีกครั้งหนึ่งตรงที่ว่า ONE Championship นี่เขามีโครงการมาของริชแฟรงคลินนะครับเขาจะเดินทางไปหลายประเทศ ในเอเชียในเอเชียในอาเซียนเพื่อจะหาดาวรุ่งเข้ามาสู่ในสังเวียนของ ONE Championship นะครับที่เมืองไทยเขาก็มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้มาพบเจอกับสแตมแฟร์เทคเพื่อที่จะเข้าไปร่วม แข่งขันสุดท้ายสแตมก็ผ่านการคัดเลือกแล้วเขาก็ได้เป็นนักกีฬาต่อสู้ที่เข้าไปอยู่ในสังเวียนที่ยิ่งใหญ่อย่าง ONE Championship ซึ่งตอนนั้น ผมเชื่อว่าในประเทศไทยรวมไปถึงสแตม มองว่าเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่า ONE Championship คืออะไรแต่สุดท้ายนี่แหละครับพื้นที่แห่งนี้ทำให้ผู้หญิงคนนี้กลับกลายเป็นที่รู้จักทั่วโลก ครั้งแรกที่เข้าไปนะครับแน่นอนครับว่าการที่เข้ามาที่แฟร์เทคของเธอเนี่ยมาในฐานะของนักกีฬา MMA หรือว่า Mixed Martial Arts นะครับ แล้วก็การที่ได้เข้าไปใน ONE Championship ก็ คิดว่าต้องต่อสู้ในกีฬาของ Mixed Martial Arts เหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ONE Championship เขามีการเปลี่ยนนโยบาย แรกเริ่มเดิมทีเลย ONE Championship คือ Mixed Martial Arts หรือว่า MMA แต่ตอนหลังเขาเปลี่ยนสโลแกนตัวเองเป็น Home of Martial Arts แน่นอนครับ ไม่ได้มีแค่ MMA ละ มีมวยไทยบรรจุเข้าไปนะครับ มีคิกบ็อกซิ่งบรรจุเข้าไป โอ้โห แบบนี้สแตมป์ลูบปากยิ้มหวานเลย เพราะนั่นเป็นโอกาสของเธอที่จะสามารถสู้ในกติกาที่ถนัดอย่างมวยไทยได้นะครับ และครั้งแรกของเธอนะครับ โอกาสของเธอที่ได้สู้ในสังเวียนของ ONE Championship คือการชิงแชมป์โลก ในกติกาของคิกบ็อกซิ่งก่อนนะครับ แล้วก็เธอไม่ทำให้คนไทยผิดหวังนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมจำบรรยากาศได้ดีนะครับ เป็นรายการเดียวที่สแตมป์ขึ้นสู้พร้อมกับแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ วันนั้นหลังจากได้แชมป์โลกเสร็จนี่โอ้โหปีกองยาวนี่เต็มไปหมดเลยครับ เพื่อจะแห่เพื่อจะฉลองความดีใจของสแตมป์แฟร์เท็กซ์นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นสแตมป์ก็ยังได้ทำหน้าที่ต่อใน ONE Championship และโอกาสครั้งที่ 2 ก็มานะครับ โอกาสครั้งที่ 2 ก็มาในฐานะของการได้ชิงแชมป์โลกกติกามวยไทย แน่นอนครับพลาดยากมากๆ เพราะว่าเธอถนัดมวยไทยที่สุดอยู่แล้ว หลังจากนั้นเธอก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ละนะครับ เป็นนักสู้หญิงคนแรกใน ONE Championship นี่ประวัติศาสตร์หน้าแรกนะครับ ที่ครองแชมป์โลก 2 กติกา ทั้งคิกบ็อกซิ่งและก็มวยไทยนะครับ หลังจากนั้นเส้นทางของเธอก็ปูต่อหลายคนก็ตีข่าว หลายคนก็คาดเดาว่ามีโอกาสหรือเปล่า ที่สแตมป์เนี่ย จะได้เป็นแชมป์อีกหนึ่งชนิดกีฬา ช่วงนั้นก็ฝึกซ้อมนะครับ พอฝึกซ้อมไปฝึกซ้อมมานะครับ แล้วก็ได้สู้ได้ลองสู้ประมาณ 5 ไฟต์นะครับ หลังจากสู้ได้ประมาณ 5 ไฟต์เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ นะครับ เริ่มเรียนรู้วิธีการนอนสู้มากขึ้น เพราะว่านักมวยไทยหลายคนเนี่ยแน่นอนยืนสู้ไม่เป็นรองชาติใดในโลกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการนอนสู้ในวิชาของการหักล็อกปล้ำหรือว่าในวิชาของบราซิเลียนยูยิสูเนี่ย ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้ววันหนึ่งพอบ่มเพาะจนอิ่มตัวนะครับ มีรายการหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ เป็นรายการ MMA World Grand Prix ซึ่งเป็นรุ่นน้ำหนักของเธอพอดีเป๊ะนะครับ แน่นอนเธอเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ด้วย และเธอก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกหนึ่งหน้า
Eyes for that shot. There she goes. She gets that single leg. Now she's in the open. Let's see what she can do here. Stamp's trying.
นั่นคือการเป็นแชมป์ MMA World Grand Prix เท่ากับว่าเธอเป็นแชมป์มาหมดแล้ว ในกติกาการต่อสู้ในสังเวียนของ ONE Championship นะครับอย่างที่ผมไล่เรียงไปอันสุดท้ายก็คือ Mixed Martial Arts หรือ MMA ไม่มีอะไรอีกแล้วที่สแตมทำไม่ได้ตอนนี้ครับทั้งชื่อเสียงทั้งบารมีทั้งเงินทองรวมไปถึงการเป็นที่รู้จักผมเชื่อว่าทั่วโลกนะครับและส่งท้ายปี 2564 นะครับเธอยังคว้ารางวัลนักสู้หญิงยอดเยี่ยมประจำปีของ ONE Championship ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาเนี่ยเป็นเครื่องการันตีอย่างดีเลยว่าสแตมคือนักสู้หญิงที่มีพื้นฐานมาจากมวยไทย ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกครับ และนี่คือมวยไทยสแตนนะครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับฝากติดตามด้วยทั้งแฟนเพจ Facebook มวยไทยสแตนรวมไปถึง YouTube Channel Main Stand Thailand นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ